พี่น้องถามมาว่าฟิตเราะห์
ฟิตเราะห์
ครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนอาจารย์โรชิดินถามเรื่องฟิดยะห์
ครับ
พี่น้องไม่สันทัดในแง่มุมภาษาเดี๋ยวก็จะงงเอ๊ะฟิดยะห์ฟิตเราะห์คือฟิดยะห์เนี่ยคือการจ่ายแทนการถือศีลอด
ที่ไม่คน
สำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้
ครับ
จ่ายแทนในแต่ละวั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 นนั่นคือฟิดยะห์
ครับ
ส่วนฟิตเราะห์นี่ก็คือ การจ่ายในช่วงปลายรอมฎอน
ครับ
ได้ไหม
ใช่
แล้วก็ก่อนที่จะละหมาดอีด
ละหมาดอีด
เราเรียกว่า
ฟิตเราะห์
ฟิตเราะห์ หรือซะกาตุลฟิต
ครับ
ซึ่ง มันเป็นข้อบังคับทางศาสนา ให้ทุกคนเนี่ย ได้จ่าย สำหรับคนที่เป็นผู้ปกครองก็ต้องต้องตั้งหลักต้องพิจารณาละ ว่าผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองเนี่ยมีใครบ้าง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็มีบ่าวมีทาสบ่าวทาสเนี่ยไม่มีจะจ่ายใช่ไหม
ผู้ปกครอง
คน คนที่เป็นผู้ปกครองคนที่เป็นเจ้านายก็ต้องจ่ายให้
ครับ
ต้องจ่ายแทน
คือนั่นหมายความว่า ซะกาตุลฟิตรเนี่ยคือทุกคนจะต้องออก
อ่า ใช่อาจารย์อามีน อยู่ในท้องกี่เดือน ถ้าสมมุติอ่าเก้าเดือนถ้าสมมุติว่าคลอด
เก้า
ในปุ๊บ
ในช่วงเดือนรอมฎอนพอดี
คลอดเนี่ยตอนเนี้ยหรือคลอดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนรอมฎอนแวะแวะออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ฮุกกลมบวชยังไม่มาหรอกเด็กตัวเล็กๆแต่
ซะกาตฟิตร
สั่งสั่งใช้ให้คนที่เป็นผู้ปกครองให้จ่าย ซะกาตุลฟิตหรือซะกาตฟิตเราะห์ให้กับกับลูกที่เพิ่งอุแวะอุแวะมาด้วยนะ
ครับ
เพราะงั้นทุกคนก็มีหน้าที่จ่ายพี่น้องก็ต้องพิจารณาตนเองละถ้าสำหรับตนเองเนี่ยไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีใครดูแล
ครับ
แล้วก็ไม่มีความสามารถ ที่จะจ่ายถ้าในกรณีไม่มีความสามารถที่จะจ่ายอันนี้ศาสนาก็ไม่ได้บังคับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
สมมุติว่ามีคนแก่ ยากจนแล้วก็ถูกทิ้ง ว่าคนแก่บางคนก็มีลูกหลานดูแลใช่ไหม
ครับบางคนก็ไม่มี
อ่า อ่าบางคนก็ไม่มีถูกทิ้งเอาทำยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้อง
จะจะกินก็ไม่มีแล้วก็ต้องขอเขากินไปวันๆหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ต้องอ่ะเพราะไม่มีความสามารถที่ที่จะจ่ายแต่สำหรับคนที่มีความสามารถที่จะจ่าย
ครับผม
อ้าวอาจารย์อามีน ปีนี้จ่ายเท่าไหร่กี่คน
สาม
สามคน
ครับ
สามคนใคร
ผมภรรยาลูก
อ่า ลูกและอีบ้านหนึ่งไม่ไม่คิดได้ไง
<laughs> พูดเรื่องอีกบ้านเลยจะเล่าให้ฟัง
โอ้ระ
นี่ มีรายการหลายครั้งที่พูดถึงอะไรนะบ้านสอง
อ่า
แม้เวลาเขากลับไปถึงก็บอกแม้พอคุยถึงบ้านสองเนี่ยตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาคุยกันเลยนะ
แม่ อารมณ์ดีนะ เวลาคุย ผู้หญิงอย่างนั้นแหละ
ครับ
ธรรมดาอืม ก็
แต่
มีกี่กี่คนที่อยู่ภายใต้การปกครองคือจ่ายให้ตัวเองจ่ายให้ภรรยาแล้วก็
ลูก
จ่ายให้ลูก
ครับ
นั่นคือความรับผิดชอบของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับผมและทีนี้
แต่ถ้าลูกมันโตๆแล้วจะจ่ายเองก็เอ้า สามารถจ่ายเองได้ก็จ่ายเองลูกมีงานมีการทำแล้วก็ให้ฝึกให้มันจ่ายเอง เองไปจ่ายของเองนะสอนให้มันเอาจ่ายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
คือ
ทีหลังมันไปมีครอบครัวอะไรมันจะได้ทำเป็น
จะได้ทำเป็น และทีนี้ไอ้เรื่องของการจัดจ่ายเนี่ย ต้องเนียดไหม
คืออาจารย์อามินน่ะสมัยก่อนน่ะมันยุ่งยาก
ครับ
คือสมัยก่อนยุ่งยากไม่ใช่ว่าศาสนามาบัญญัติใหม่ให้ง่ายไม่ใช่ศาสนาน่ะบัญญัติง่ายไว้ตั้งแต่เดิมแล้ว แต่เราน่ะมาทำให้ยุ่งยากเพราะสมัยก่อนนี่จะจ่ายใช่ไหมต้องเอาข้าวเท่าไหร่อะเอามาเทใส่กระมัง
ครับ
แล้วก็ต้องไปขันลงหินขันลูกหิน หรือบ้านไม่มี บ้านใครมีกันตังก็เอามาตวงตวงอ่ะนะก็อ้าวแต่ละคนของตัวเองก่อน อ่านอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็เทเอาของตัวเองอ้าวของเมียใส่ให้พูเอาเมียมามามันตั้งมาตั้งเนียดเอามาจับข้าวด้วยเอาเสร็จแล้วก็เทเอาเอาของลูกของแต่ละคนเอาเทอันนั้นนะ
ใช่ ครับ
คือคนในอดีตเขาก็พยายามจะทำให้ถูกแหละแต่ศาสนาไม่ได้ ไม่ได้ สั่ง
สอนให้ยากขนาดนั้น
ถึงขนาดนั้นอืมแล้วปัจจุบันมันเป็นข้าวถุงก็ไม่จำเป็นต้องฉีกถุงออกมาแล้วเอามือจับข้าวแล้วก็มันตั้งเนียด
ครับ เราต้องไป
ไม่ไม่ ไม่ต้อง
ครับ
อืม
แล้วก็
มีมีดูอาอะไรเฉพาะไหม
ยังไม่เจอ
ดู ดูอาใจจ่ายซะกาตุลฟิตเฉพาะต้นไหนอ่ะ
ซะกาตุลฟิตร ไม่มี
ตอนนี้เวลาเห็นครูบาอาจารย์เขาทำเนี่ย เขาว่าอะไรวะเราก็กลัวจะ เรา
กลัวจะพ้อง
กลัวจะพ้องกลัวจะไม่ซ้อกลัวจะไม่ถูกก็เลยต้องรอให้
อาจารย์หรืออิหม่ามมาทำให้
อิหม่ามมาอิหม่ามมาช่วยตวงน้อยอิหม่ามก็แจวเรือตั้งแต่หัวคลองท้ายคลองอะนะ กว่าจะตวงแต่ละบ้านเสร็จกว่าจะตวงแต่ละบ้านกว่าจะโอ้โหนั่นนะ
ครับ
ลำเรือเนี่ยข้าวเต็มลำเรือเลยลูกศิษย์ลูกหาก็พายก็แจวก็ ตวงแต่ละบ้านกว่าจะครบบ้านกว่าจะได้ละหมาดอีดเนี่ยนะเกือบเที่ยงอ่ะ
ครับเพราะมันยังไม่แล้ว
อ่ายังไม่แล้วก็ต้องต้องตวงให้ครบบ้านก่อน คือซะกาตุลฟิตไม่ไม่ได้ มีคำสั่งว่าให้คนรู้หรืออิหมัม ทำหน้าที่ในการ ในการตวง
จัดการหรือตวงให้
คนที่เป็นพ่อบ้านทำเองได้ ไม่ต้องรอ
ครับ
หรือลูกๆอ้าวโตแล้ว
ถ้ามีความ จะสามารถจะจ่ายเองได้จะออกเองได้อ้าวเชิญ
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะจะทำยังไง ก็ ในในบ้านเราเนี่ยมันไม่มีไม่มีไม่มีซ้อไม่มีมุด
ครับ
ใช่ไหม เราเราจะทำยังไงก็ถ้าเรารู้ปริมาณของมันว่าเท่าไหร่เราก็จ่ายตามปริมาณนั้นน่ะ ก็คนหนึ่งอ่ะซะกาตุลฟิตเนี่ยนะคนหนึ่งก็โดยประมาณสองโลครึ่งเยอะ อ่าสองโลครึ่ง
อย่าน้อยกว่านี้
อ่าสองโลครึ่งปัจจุบันเนี่ยข้าวสารมันห้าโลใช่ไหม
ครับ
ก็ถุงหนึ่งก็สองคน
ถุงหนึ่งเนี่ยได้สองคน
อ่าอย่างอาจารย์อามีนเมื่อกี้กี่คน
สามคน
สามคนก็ถุงครึ่งแล้วอาจารย์อามีนจะฉีกถุงตักออกครึ่งกิโล
<laughs> เสียดาย
หรือว่าหรือว่าจะจ่าย
หรือให้ไปเลยสองถุง
ให้ไปเลยสองถุงก็แล้วกันไปที่เกินก็ทำซะดะกอไปอ่าก็ถุงหนึ่งสองคน
สดกอ ครับ
ถุงหนึ่งสองคน ก็ไม่ได้ยากนะ
อัน คือหมายความว่าซะกาตุลฟิตรที่จำเป็นจะต้องออกนี่คืออาหาร
อาหาร
คือแปลสภาพเป็นอื่นเนี่ยไม่ได้
อืม
เหมือนกับฟิตยะที่อาจารย์เคยพูดไว้เรื่องของฟิตยะก็คือเป็นอาหาร
อืม
ตามุมิสกีนก็คือให้แก่คนยากคนจน
เดี๋ยวเราจะคุยต่อเดี๋ยวคงจะคุยยาวแล้วอาจารย์อามีน
ครับ
เพราะว่าพอหันไปดูเวลาเวลามัน
การนี้เกิด หมด
มันหมดละ
ครับ
เอาเอา
เอาเท่านี้ก่อน
ขมวดประเด็นไว้คุยกันในครั้งต่อไปดีไหม
ครับผม
เพราะว่าคงทันน่ะเพราะนี่มันครึ่งจะวันที่อะไร
สิบสองผ่านไปนี่เข้าสิบสาม
อ๋อเดี๋ยวว่างั้นไว้วันวันวันไหน
วันอาทิตย์หน้า
วันอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์หรือวันจันทร์หน้า
ครับผม
เราก็มาเจาะรายละเอียดกันต่อว่าว่าจะทำอย่างไร
ครับผมเกี่ยวกับซะกาตุลฟิตร
อืม ครับ